สวัสดีครับ ผมชื่อปุ้ยนะครับ วันนี้จะมา รีวิวบะหมี่ชาเขียว ก็คือเดี๋ยวใส่ insert เลยนะว่า insert เนี่ย ก็คือบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่โซเมนนะซื้อจากห้างมาแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าโซเมนคืออะไรนะโซเมน ก็คือเส้นน่ะ ก็คือเส้นเนี่ยไอ เหมือนขนมจีบอะแต่ไม่รู้รสจะนุ่มไหมแล้วก็ชาเขียวก็ ชาเขียว เนี่ยยกเหมือนชนแก้วเลยนะ ชาเขียวก็ซื้อมาจากร้านแล้วกันแล้วมาใส่ อยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดเอาเส้นกินกับพวกชาเขียวมันจะเข้ากันไหม เกิดเข้าก็ไปทำตามได้นะ ไปเปิดร้านเลย ก็คือว่ามันเป็นไอเดียที่แปลกนะ มันต้องลองมันก็ต้องชิมขอชิมแบบ ธรรมดานะเส้น แม่งติดกันเป็นก้อนเลยว่ะ มัน ถ้าเกิดมันกินไม่ได้ก็ ถ้าเกิดมันอ้วกก็อย่าโทษนะครับก็ผมอยากลองอะไรแปลกๆเนาะ ก็คือว่ามาลองให้คนได้ดู นะเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกัดนะกินหมดไม่ได้หรอกเดี๋ยวติดคอ ไม่เหมือนขนมจีน มีความนุ่ม นุ่มกว่าเพราะมันเป็นเส้นกลมนะมัน รสชาติมันไม่เหมือนพวกบะหมี่อะไรสักอย่างเลย ก็ดี นี่น่ามันแพง เนี่ย กินชาเขียวชดแก้ว ชาเขียวร้านนี้อร่อย อร่อยอร่อย เนี่ยอร่อยแต่อันเนี้ยไม่รู้จะเข้าไหม จะตายไปแล้ว โอ้ยมันติดกันวะ อย่างเงี้ยมีช้อนไหม ขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย ไม่ขอช้อน มันตัดไม่ได้มันตัดไม่ได้ขอช้อนหน่อย
เอามือเลย
โอ้โห
นี่ไง
ก็ มันต้องกินให้แบบดูแบบมีอาราคาร์ทดิกินอย่างนี้ ให้แบบที่มือ นะครับเพื่อกินเพื่อแบบอาราคาร์ทนะคาร์ทไหนไม่รู้คาร์ทก่อนแล้วก่อน เขียวอะไรกู
เขียว
เขียวเลย สัตว์เอ้ยกูมาทำอะไรเนี่ย
อี
หนึ่งสอง ไม่ขาวอ่ะ
ซดชาเขียวตามค่ะ
ยังไม่รู้รสอ่ะ มันก็ออกกลิ่นชาเขียวนะแต่ มันจะมีความแบบ อะไรวะมันคืออะไรวะอะไรวะเนี่ย มันเหยียบอยู่คำว่าของหวานกับของคาว เฉยๆไปได้ไปกันได้ครึ่งหนึ่งแล้วกินเยอะก็อาจจะแบบ หวาน หวานไป ไม่ต้องมากินแบบนี้หรอกเนี่ยคือธรรมดาเอาเลย มันจะมีความงงๆ เอาเส้นพวกนี้ไปทำยำน่าจะรอดกันเลย นี่มันขับของหวานนะ ยังไม่รู้อ่ะ ให้ผ่านหรือไม่ผ่านดีปะ มันก็ได้อยู่นะแต่มัน นะผมจะสรุปนะว่ามันมีความเข้ากันนิดหนึ่ง อีกนิดอีกไม่นิดนี่คือไม่เอามันเป็นของหวานไปละ ถ้าเกิดเต็ม5ก็จะให้ประมาณ 2.5 พอครึ่งๆอ่ะ กินได้กินไม่ได้ก็อยู่ที่คนนะบางคนอาจจะชอบแบบแนวของหวานก็น่าจะได้นะ แต่ผมอ่ะไม่ชอบแบบแนวเนี้ย ถ้ากินเยอะกว่านี้น่าจะ พุ่งได้เลยนะ ลองชิมไหม นะแต่ก็ยังไม่กล้าชิมเลย ผมคือเป็นหนูทดลองระดับโลกแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมว่าจะรอบหน้าจะกินบะหมี่กับน้ำแข็งใสดูนะเดี๋ยว เกิด พอละไม่ไหวละมวนท้องแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทำบะหมี่กับพวกน้ำแข็งใสดูหรือว่าบะหมี่กับ พวกอะไรพวกนี้พวกอะไรหวานๆดู บะหมี่กับกาแฟก็ได้ อุ้ย ก็ขอบคุณครับ